มาถึงบทที่ 9 นะครับ นวางมรณะ ตรียางมรณะ และนวางขาด สามส่วนนี้ ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะของการพยากรณ์ แต่ ครูเห็นหลายต่อหลาย ท่านที่พยากรณ์ดวงชะตา ไม่ค่อยได้พูดเรื่องของนวางมรณะ ตรียางมรณะ และนวางขาดนะครับ หรือเขาอาจจะรู้แต่ไม่พูดอันนั้นไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าเรารู้แล้วเราทราบเราก็เอาไว้ ประกอบการพยากรณ์ดวงชะตาของเรา นี่คือเรื่องใหญ่นะ ครูจะบอกให้ว่าเป็นเรื่องใหญ่หลวงเลยแหละ เพราะว่าในบางจังหวะดาวโคจรเข้าไปอยู่ในภพที่ดีและได้มาตรฐานที่ดี ได้มาตรฐานที่ดีแถมยังมีความหมายดีทางทักษา แต่ดันย่างเข้าไปอยู่ในนวางมรณะหรือ นวางขาด รวมไปถึงตรียางมรณะ มันก็จะส่งผลให้ดาวดวงนั้นเกิดโทษแก่ดวงชะตาได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะ มาพูดถึงนวางมรณะตรียางมรณะและนวางขาดในบทที่ 9 ให้ฟังกันนะครับนวางมรณะตรียางมรณะและนวางขาดทั้ง3ส่วนนี้คือหลุมดำหรือจุดบอด ในดวงชะตาทั้งดวงเดิมและดวงจร ดาว ที่จรเข้านวางมรณะ นวางขาดหรือตรียางมรณะให้โทษนะมันจะให้คุณไม่เต็มที่บางครั้งแล้วอาจจะมีคุณอยู่บ้างแต่ จะเป็นคุณในลักษณะที่ได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยซะมากกว่านะครับ มาถึงนวางมรณะ นวางมรณะเนี่ยคือนวางลูกที่64นับจากนวางจันทร์มานะครับหรือถ้าหากเอาง่ายเข้าว่าเราไปดูว่าจันทร์เกาะในนวางอะไรเรานับจากราศีที่นวางจันทร์เกาะมา4ราศี ดาวที่เป็นเจ้าเรือนเกษตรราศีที่4นับจากนวางจันทร์ดาวนั้นคือดาวเจ้านวางมรณะครูไม่พานับหานวางที่64ยากนะครับเอาง่ายเข้าว่า เอาดาวจันทร์ในดวงเดิมสมมติว่าอยู่ในราศีนี้สมมติจันทร์อยู่ในนวางลูกที่4แล้วกันนวางลูกที่4เราขับดาวเข้าในนวางครับ ขับดาวเข้าในนวางก่อนจันทร์ในนวางเนี่ยมันนับจากราศีกรกฎเพราะเป็นธาตุน้ำ ดาวจันทร์นับมา4ช่องจันทร์ก็จะอยู่ในนวางศุกร์ราศีอะไรครับ ราศีตุล เพราะฉะนั้นสูตรของมันก็คือว่าเรานับไป4ราศีจากจันทร์1ราศีตุล2ราศีพิจิก3ราศีธนู4ราศี มังกรดังนั้นนวางมรณะของดวงนี้คือ นวางดาวเสาร์นั่นเองครับถ้าหากในดวงชะตาเดิมมีดาวเกาะในนวางดาวเสาร์หรือถ้าหากมีดาวจรเข้าในนวางดาวเสาร์ก็จะส่งผลให้ดาวดวงนั้นมีโทษแก่ดวงชะตา ครูจะขอยกตัวอย่างดวงนี้นะครับเป็นดวงตัวอย่างในสไลด์ถัดไปให้ได้ดูกันนะครับง่ายๆคือว่า สมมติว่าเจ้าตาเป็นคนที่เกิดใน ราศีธนูแล้วกันนะครับสมมุติว่ามีดาวการงานอย่างดาวพุธ จรเข้าไปอยู่ในอะไรครับ จรเข้าไปอยู่ในภพที่ ได้ตำแหน่งพิเศษคือเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดโอ้โหถือว่าเด่นมากนะครับดาวพุธในทางโหราศาสตร์คือดาวการสื่อสาร อันนี้เราทายกรรมะเป็นอะไรครับเป็นเกษตรและมหาอุดดีไหมดีเนาะถือว่าให้คุณนะครับแต่สมมุติว่าดาวพุธอยู่ในนวางลูกแรก ดาวพุธอยู่ในนวางลูกแรกขับดาวเข้าในนวางพุธอยู่ที่ราศีอะไรครับราศีมังกรซึ่ง ราศีมังกรเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์ดังนั้นเขาเรียกว่าดาวพุธต้องนวางมรณะนะครับให้โทษครับดังนั้นดาวพุธแม้จะเป็นเกษตรและเป็นอุดแต่ถ้าอยู่ในนวางมรณะ ก้าวนวางไปเจอนวางมรณะในนวางใดก็จะส่งผลให้เกิดโทษดังนั้นยังไม่ให้คุณอาจจะต้องผ่านในนวางลูกแรกคือผ่านนวางเสาไปก่อน นะครับเห็นไหม ทั้งที่ดาวจรดีทั้งที่ดาวเดิมอยู่ในดวงที่ดี มันยังให้โทษได้เพราะมันคือนวางมรณะนั่นเองนะนี่คือส่วนที่เป็นนวางมรณะนวางมรณะคือราศีที่4นับจากจันทร์นะครับแล้วก็บางราศี ดาวบางดวงเป็นดาวเจ้านวาง2ราศีก็มีนะโหถ้าใครไปเจอดาวเจ้านวาง2ราศีนี้ดู <laughs> เดือดร้อนหนักเลยนะแต่ดวงนี้ก็ถือว่าโชคดีเพราะเสาเป็นเกษตรเรือนเดียว ก็เป็นแค่ราศีมังกรถ้าขับดาวเข้าในนวางปุ๊บไปเจอในนวางมรณะก็เสร็จเรียบร้อยดาวดีจะทำให้ดาวดีนั้นอ่อนลงแต่ถ้าดาวร้ายมึงซวยคูณ2เลยครับขอบอก นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ทุกท่านต้องทราบทีนี้มาดูตรียางมรณะตรียางมรณะคือตรียางลูกที่22นะไม่ได้นับจากจันทร์เลยนะนับจากลัคนานะครับ เอาง่ายๆครับครูมีสูตรง่ายๆคือเราไม่ต้องนับจากลัคนามาหรอกขี้เกียจ <laughs> เราไปดูว่าภพมรณะของลัคนาเป็นภพอะไรนะแล้วเราเอาลำดับลูกนวางเดียวกันกับลำดับลูกนวางในลัคนานั่นแหละเป็นดาวเจ้าตรียางมรณะ ครูจะขอยกตัวอย่างลัคนาราศีกรกฎ สมมุติว่าเจ้าชะตาอยู่ใน ลัคนาอยู่ในตรียางลูกที่3แล้วกันนะตรียางลูกที่3ก็จะอยู่ในพื้นที่ 20-30 องศานั่นเองดังนั้นตรียางลูกที่3ก็จะอยู่ในภพมรณะตรียางลูกที่3เช่นเดียวกันตรียางลูกที่3คือตรียางอะไรครับ เรานับยังไงขับดาวเข้าตรียางขับดาวเข้าในนวางนับ1จากราศีแม่ธาตุขับดาวเข้าในนวางในขับดาวเข้าตรียางเรานับ1ที่ราศีนั้นนับ2ที่ราศีธาตุลำดับถัดไป รับ3ที่ราศีธาตุลำดับถัดไปดังนั้นราศีกุมมันเป็นธาตุลมดังนั้นนับธาตุลมครับมี3ราศี1คือกุม2ที่มิถุน3ที่ตุลดังนั้นดาวเจ้าตรียางมรณะคือดาวศุกร์ครับเป็นเจ้าตรียางมรณะถ้าหากดาวในดวงเดิมอยู่ในตรียางศุกร์ทั้งราศีตุลและราศีพฤษภโอ้โหมึงซวยอย่างหนักเลยแหละนะครับหรือถ้าดาวจรเข้าในตรียางดาวศุกร์ไม่ว่าจะเป็นราศีตุลหรือราศี พฤษภอันนี้ก็ซวยหนักเช่นเดียวกันเห็นไหมครับดาวเจ้าตรียางหรือดาวเจ้านวางถ้ามันเป็น2เรือนเกษตรอย่างนี้ก็ถือว่าซวยมีโอกาสซวยหนักกว่าเดิมเพราะมีโอกาสที่จะเข้า2ตรียางหรือ2นวางนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ครูมาขออนุญาตเอาดวงชะตานี้มาทำนายนะ ดาวพระ เอาดาวอะไรดี เอาดาวการเงินแล้วกัน เอาดาวการเงินแล้วกันเนาะสมมุติว่าดาวการเงินคือดาวราหูได้ตำแหน่งมหาอุด แหมมันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับดาวศุกร์เป็นมหาดาวราหูเป็นมหาอุดแต่ดาวราหูดันอยู่ในนวางลูกที่4นวางลูกที่4คือขับดาวเข้าในนวางแล้วตกที่ไหนครับตกที่ราศีตุลครับโอ้โหนวางศุกร์พระราหูเป็นราชาโชคด้วยแต่อยู่ในนวางแต่อยู่ในไอ้อันนี้ตียางโทษทีขออภัยไม่ใช่นวางขอโทษเบอร์ อันนี้แหมเริ่มเบอร์แล้วเนี่ยครูโอ ไม่ใช่อันนี้ตียางมรณะไม่ใช่ขออภัยขอโทษ แหม ขออนุญาตนะครับเริ่มคือบางทีสอนไปสอนมามันก็หลงลืมขออภัยนะเบอร์ตอนนี้ก็จะ 1:00 แล้วเดี๋ยวขออนุญาตดูเที่ยงคืน27 นาทีโอ้โหตายแล้วครูโอขออภัยด้วยนะครับขอโทษ โอเคสมมุติว่าเอาดาวการเงินละกันเอาดาวการเงินอยู่ในราศีนี้ เมื่อกี้เอาราศีนี้เหมือนกันเอาดาว อะไรดีดาวคู่แล้วกันเนาะดาวคู่เป็นราชาโชคแล้วกันสมมติแหมครูโอนี่แหมปล่อยไก่อีกแล้วเนี่ย สมมติว่าดาวจันทร์อยู่ในตรียางลูกที่3ขอโทษนับจากกรกฎนับจากราศีกันนะครับเป็น1ราศีมังกรเป็น2เพราะราศีธาตุดินมันมี3ราศีคือมังกรพฤษภและก็กันเพราะฉะนั้นดาวจันทร์มันอยู่ใน ราศีกันมันก็ต้องนับขับดาวเข้าตรียางจากกันนะครับเป็นนวางพุธเป็นมังกรนวางเสาแล้วก็พฤษภนวางศุกร์โอ้โหครับ อีนางจันทร์ครับเรียบร้อยครับมึงเป็นราชาโชคและอยู่ในภพสุภะด้วยแต่ดันทะลึ่งตกในตรียางมรณะแบบนี้คู่ดียังไงสุดท้ายก็ต้องเกิดปัญหา นะครับในอนาคตมีเกณฑ์จะมีปัญหาเรื่องคู่บางทีคู่ดีแต่อายุสั้นนะครับบางทีคู่ดีแต่หลังจากที่ใช้ชีวิตไปสักระยะหนึ่งเขาอาจจะไปมีคนอื่นแต่ก็ยังสุภะยังช่วยเหลือเราอยู่ก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็คือตรียางมรณะนะครับเป็นได้ทั้งสองราศีถ้าเป็นดาวศุกร์นะครับเป็นได้ทั้งพฤษภและก็ ราศีตุลนะครับเพราะว่าตรียางมรณะของดวงนี้มันตกที่ราศีตุลแต่ตุลมันเป็นบ้านดาวศุกร์ซึ่งศุกร์มันเป็นเรือนเกษตรอีกเรือนคือพฤษภดังนั้น นวอาตรียางมรณะในราศีพฤษภก็เข้าเกณฑ์เหมือนกันนะครับสำหรับดาวสองเรือนราศีทีนี้นวางขาดง่ายๆเลยนะครับนวางขาดคือนวางลูกที่9ราศีธาตุน้ำนะครับนวางขาดคำว่านวางขาดก็คือนวางลำดับสุดท้ายของบาทฤกษ์นะครับบาทฤกษ์ในราศีธาตุน้ำนะครับฤกษ์มี3กอง3กองคือไฟดินลมน้ำก็คือราศีเมษพฤษภมิถุนกรกฎเป็นกองที่1สิงห์กันตุลพิจิกกองที่2ธนูมังกรกุมมีนกองที่3ซึ่งฤกษ์แต่ละกองมันจะเรียง1 2 3 4 5 6 7 8 9ไล่มาตั้งแต่ทลิโทมหาธโนโจโรภูมิปาโลเทสาตีเทวีเพชฌฆาตราชาสมโนซึ่ง ฤกษ์ลำดับที่9คือฤกษ์สมโนนะครับเป็นฤกษ์ สุดท้ายของ แต่ละกองนะครับซึ่งบาทฤกษ์ลูกที่4นะครับหรือนวางลูกที่9ของราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจึงเป็นนวางขาด นวางขาดจึงเป็นนวางต้องห้ามในการพยากรณ์ให้ดีทายเสียได้เลย แต่มีข้อยกเว้นนวางขาดราศีมีนได้รับการยกเว้นเพราะว่าราศีมีนนวางลูกที่9เป็นวรโคตนวางวรโคตนวางเป็นดาวที่ให้คุณไม่ได้ให้โทษดังนั้นนวางขาดจึงต้องฟิกไว้ที่นวางลูกที่9ของราศีกรกฎและพิจิกนวางลูกที่9ก็จะอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่ครับ 26.40 ถึง 30.00 องศา นะครับครูจำได้ดีเลยตอนที่ดาวพฤหัสเข้าราศีพิจิกนวางลูกที่9นวางขาด นะครับพฤหัสคือผู้ใหญ่ ในดวงเมืองนะครับ ก็ป๋าเปรมเสียชีวิตตอนนั้นครูจำได้ดีนี่ครูเป็นคนที่เขียนเรื่องนี้ลงใน Facebook เมื่อตอนครั้งที่ท่านเสียชีวิตนะครับโอเคเรามาดูกันครับในดวงตัวอย่างครูเอาดวงเดิมและดวงจรดวงเดิมฝั่งซ้ายดวงจรฝั่งขวาแล้วกันเนาะสมมุติว่าดาวอะไรครับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรเป็นเกษตรโอ้โหเจ้าชะตาจะได้คู่ชีวิตที่ดีตอนนี้แต่ดาวอังคารดันอยู่ในนวางลูกที่9แบบนี้ เสียครับเพราะราศีพิจิกเป็นนวางขาดนวางลูกที่9โอ้โหแทนที่จะให้คุณกับให้โทษหรือราศี มังกรมีดาวอาทิตย์นะจรอยู่ในเรือนปัตตนิแต่อาทิตย์ดันอยู่ในนวางลูกที่9แบบนี้ก็ถือว่า เสียชื่อเสียงเพราะปัตตนิเพราะเพศตรงข้าม แค่นั้นเองอาทิตย์มหาจักรคุณจะได้คู่ที่ดีนะไม่ดีหรอกครับนวางที่9นวางขาดจะดีได้ไง นี่คือหลักในการทายทีนี้เนี่ยมาดูอีกสักกรณีหนึ่งเอาลัคนามิถุนบ้างเอาดาวพฤหัสดาวคู่เป็นมหาอุดและดาวกามะเป็นมหาอุดในเรือนการเงินแต่ดันอยู่ในนวางลูกที่9คู่ให้ดียังไงงานให้ดียังไงสุดท้ายก็ล่มจมทายอย่างนี้ได้เลยไม่มีทางผิด หรือ ลัคนาราศีอะไรดีเอ่ย เอาราศีสิงห์ละกันนะปัตตนีเป็นมหาอุดโอ้โหได้คู่ดีเหลือเกินแม่แต่นวางลูกที่9นะจ๊ะนี่คือนวางขาดยังไงเสียก็ต้องให้โทษในระยะยาว ส่วนนวางลูกที่9ของราศีมีนครูไม่ใช้นะเพราะเป็นวรโคตนวางไม่ได้เสียนะครับขยายความเรื่องวรโคตนวางนิดนึงวรโคตนวางคือดาวที่อยู่ในราศีจักรขับดาวเข้าในนวางจักรมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเช่น ราศีมีนอย่างที่บอก พฤหัสเป็นเกษตรสมมุติถ้าหากนวางลูกที่9เราขับดาวเข้าในนวางนับมา9ราศีก็ตกที่ราศีมีนเหมือนเดิมอันนี้เขาเรียกวรโคตนวาง ดาวที่ขับดาวเข้าในราศีจักรแล้วอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเดิมนะครับเขาเรียกวรโคตนวาง กาลีเป็นวรโคตนวางอริมรณะวินาศเป็นวรโคตนวางดาววรโคตนวางลอยอยู่ภพอริมรณะวินาศ ให้คุณไม่ได้ให้โทษ เพราะฉะนั้นดาววรโคตนวางคือดาวที่ ล้างความเสียหายในดวงชะตาให้เกิดผลดีนะใครที่มีดาว เจ้าเรือนอริมรณะวินาศหรือดาวลอยในภพอริมรณะวินาศแต่เป็นวรโคตนวางให้คุณนะครับไม่ได้ให้โทษนี่คือต้องดูดีๆอีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าดาวอังคารเป็นนิด อังคารเป็นนิดแต่ดาวอังคารดันอยู่ในนวางลูกแรกอย่างนี้ขับดาวเข้าในนวางมันอยู่ที่เดิมอังคารกลายเป็นวรโคตนวางเฉยเลยนะครับนั่นกลายเป็นให้คุณไปดังนั้นในกรณีที่ดาวมันเสียในราศีจักรเราอย่าเพิ่งไปทายเสียเราต้องแอบดู ลำดับลูกนวางเขาก่อนนะครับว่ามันเด่นหรือไม่หรือเป็นวรโคตนวางหรือเปล่า โอเคนี่คือบทที่9นะครับที่ครูนำมาฝากเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่ออีก2บทบทที่10กับบทที่11กันเลยนะครับ